ผุดพองมีน้ำมีนวลให้หน้าซุ่มซื่น
อีสานน้อบ้านของเฮา
สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ มื้อนี้อีสานบ่เจ้าเอาวัชพืชข้างทางเนาะพี่น้อง ที่ส่วนมากคนสิบ่รู้เลยแหละว่า ต้นอันนี้มันมีสรรพคุณนี่เหลือเชื่อ เหลือความคิดของคนอีหลี ว่ามันมีประโยชน์อีหลี ไอ้วัชพืชอันนี้เนาะ อันนี้คือผักเบี้ยใหญ่เด้อพี่น้อง ต้นอันนี้ปกติคนเห็นนี่สิถอนถิ่มเบิดเลยเนี่ย แต่ต่อไปนี่อย่าถอนถิ่มเด้อ <laughs> เอามากินได้ ผักเบี้ยใหญ่นี่เป็นพืชตระกูลเดียวกับต้นคุณนายตื่นสายเด้อพี่น้อง แบบเดียวกันน่ะ ตระกูลเดียวกัน ต้นก็สิออกอวบอ้วนเนาะ บ่แม่นเกิดเองเด้อนี่พี่น้อง อันนี้อีสานบ่เจ้าเอามาปลูก เอามาลองปลูกเนาะ บ่ว่าสินี่ต้นแห้วหมู อันนี้ก็ต้นต้อยติ่ง อีสานบ่เจ้าลองเอามาเพาะเบิ่งกันนะว่า เกิดอีหลีว่ะ <laughs> เนี่ยสรรพคุณมันเดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิบอกเด้อ ต้นผักเบี้ยใหญ่นี่นะพี่น้อง สรรพคุณหลักๆก็คือเฮ็ดให้ใบหน้าผุดพอง ชุ่มชื่น มีน้ำมีนวล บ่ต้องไปฉีดดอกโบทองโบท็อกซ์อิหยังน่ะ กินอันนี้ก็พอแล้ว ใบหน้านี่ผุดพองแล้วเนาะ เนี่ยคือสรรพคุณหลักของต้นผักเบี้ยใหญ่ ดีบ่ดีส่ำใด ต่างประเทศนี่เขาเอาสารสกัดจากต้นผักเบี้ยใหญ่นี่นะพี่น้อง เอาไปผสมในเครื่องสำอางสำหรับผิวที่แพ้ง่ายหรือว่าบอบบางนะพี่น้อง เนี่ย เพราะว่าต้นเบี้ยใหญ่นี่ มีสารที่ปลอดภัยสูงต่อผิวอันบอบบางเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลย เฮ็ดให้หน้ามีน้ำมีนวล เฮ็ดให้หน้าเอิบอิ่ม เฮ็ดให้หน้าชุ่มชื่น ต้องผักเบี้ยใหญ่ แล้วถามว่าเฮ็ดจั่งใดกิน กินจั่งใดวะติ ก็กินสดก็ได้ เอายอดมันนี่ไปกินกะแจ่วกะป่นบ้านเฮานั่น หรือว่าสิเอากิ่งง่ามันน่ะ ต้นมันนี่อวบอ่อนนี่พี่น้องเนาะ เอาไปผัดใส่ไข่ แกงใส่หยังต่างๆก็ได้ นี่ มันกินได้ เป็นผัก มันรสมันสิออกลื่น มันออกลื่นๆ คือยังผักปังบ้านเฮาน่ะพี่น้องเนาะ ออกลื่นๆ ออกรสมันก็สิออกหวานส้ม ปะแล่มปะแล่มจั่งใดบุ <laughs> อธิบายบ่ถูกเนี่ยนะ แต่ว่าสรรพคุณมันเหลือเชื่ออีหลี ก็ตามนี้เลยเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากให้หน้าผุดผ่อง มีน้ำมีนวล ให้หน้าชุ่มชื่นอยู่ตลอดก็บำรุงด้วยต้นผักเบี้ยใหญ่นี่พี่น้อง กินเป็นประจำ บ่ต้องไปฉีดดอกโบทงโบท็อกซ์ <laughs> มันเปลืองตังค์ เฮาบำรุงด้วยความปลอดภัยด้วยพืชสมุนไพรบ้านเฮานี่ดีกว่า ความปลอดภัยสูงเนาะพี่น้องเนาะ คันรู้จั่งซี้แล้วก็เห็นก็อย่าไปถอนถิ่มเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นก็ไปเห็นมาเอามาปลูกไว้บ้านก็ได้พี่น้อง ใส่กระถางคืออีสานบ่เจ้านี่ <laughs> อันนี้กินไปแล้วเทื่อหนึ่งเด้นี่ ตั้งแต่ปลูกมานี่ <laughs> มันแซ่บอยู่ แซ่บคือกันน่ะ คล้ายๆ ผักปังบ้านเฮาน่ะ คลิปนี้อีสานบ่เจ้า สวัสดีครับ